ยในวันพรุ่งนี้นั้นคือวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวศุภมาสอิสระภักดี รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะที่ท่านได้กำกับดูแลกรมประชาสัมพันธ์ของผมนี่แหละท่านรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีท่านจะมามอบนโยบายการปฏิบัติงานให้กับผู้บริหารและบุคลากรกรมประชาสัมพันธ์ที่กรมประชาสัมพันธ์ซอยอารีสัมพันธ์ครับทั้งนี้ทั้งนั้นนางสุดฤทัยเลิศเกษมอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ซึ่งท่านก็เป็นอธิบดีหญิงคนแรกของกรมประชาสัมพันธ์ด้วยครับท่านก็บอกอีกว่าพวกเราชาวกรมประชาสัมพันธ์พร้อมรับนโยบายจากนางสาวศุภมาสอิสระภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีซึ่งเราก็มีทั้งสื่อโทรทัศน์สื่อวิทยุกระจายเสียงสำนักข่าวสื่อออนไลน์สื่อดิจิทัลมัลติมีเดียและสื่อโซเชียลทุกแพลตฟอร์มที่พร้อมเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลในสี่เดือนนี้แหละครับที่บอกว่าสี่เดือนนี้จะทำทันที